โอเคมา โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft รอดนะครับผม อย่างแรก เราต้องซีรีส์ Minecraft จะมาเริ่มซีรีส์ Minecraft กันตั้งแต่ตอนนี้ โอเค กด E ถูกแล้ว โอเค เริ่มเป็น สักที เรามาสร้างโต๊ะคราฟกันแถวนี้เลยนะ อย่างแรกเราก็ต้อง เอาทำบ้านก่อน เพื่อความสวยงามสักหน่อย เหลืออีกสอง งั้นใส่ไปตรงนี้ มันเป็นบล็อกหินว่ะ มันทิ้งของยังไงเนี่ยคุณผู้ชมผมทิ้งแบบนี้ดีกว่า ได้สติกมา4 อัน แล้วก็ทำที่ขุด ไม้ก่อนเลย ทำขวานด้วยดีกว่า โอเค มันคราฟไม่ค่อยเป็น มา ได้ต้นไม้มาด้วย อย่างแรกเรามาทำประตูกันก่อน ประตูทำยังไงอ่ะ ลืม แบบนี้ปะ ใช่ โอเค เราก็ใส่ประตู ทำประตู2ชั้นดีกว่า อีกอันนึงเก็บไว้ใน มาเริ่มขุด นี่คงจะเป็นภูเขาไม่ใช่เหมืองละกัน ไม่ใช่เหมืองนะ ขอร้อง เรายังไม่พร้อมกับการเจอเหมือง โอเคแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำบ้านที่หลัง อย่างแรก เราต้องหาขนแกะ มีแกะสักตัว มันจะไม่มีแกะจริงๆเหรอเนี่ย ตรงนี้มีปะ นี่โล่งแล้วนะเนี่ย เอ้ย ไม่มีแกะสปอนเลยเหรอ เฮ้ย แกะขอร้องเถอะ นั่นม้าไม่ใช่แกะ แกะนายไปอยู่ไหนกัน เดี๋ยวจีดูเหมือนยอดดอย เอ้ย ยอดดอย เราเรียกภูเขาทำไม ปลูกต้น โอ้โห มีเหมืองตรงนี้ด้วย ย้อนกลับไปละกัน เรามาจากทางไหน มาทางนี้ใช่ไหม เดินไปเดินมาลืมทางกลับบ้านตัวเองอีกละ ไม่น่าใช่อ่ะ โอเค ใช่ หาอาหารกินกันไปก่อน โอเค ครับเตาเผาก่อน วางไว้อย่างนี้แหละ โอเค ได้ไก่ย่างมาแล้ว เรายังไม่เจอแกะ แกะมันจะอยู่ข้างบนหรือเปล่า คุณผู้ชม เจอแกะแล้วครับคุณผู้ชม ลงกันนายสัก3ตัว โอ้โหมี3ตัวเป๊ะพอดี ขอโทษนะ แต่ฉันต้องการขนแกะนะ ขน แกะ ของพวกนายเอาฟันผิดจังหวะ ขอโทษ โอเคเราไปขุดถ่านกันตรงนั้นดีกว่า เดี๋ยวขุดเพลินไปหน่อยละกัน โอเคเยี่ยมได้ถ่านมาเพียบ ได้เวลมาด้วย อ้าวทำไมเวลไม่มา บางทีมันก็มาบางทีมันก็ไม่มา หวังว่าเซฟยังอยู่นะ น่าจะอยู่อะ โอเคได้ถ่านมาอู้ เริ่มหิวอะ เกือบตกเห็นไหม โอเคบอกแล้วอย่าชวนคุย ข้าวเป็นมาม่าด้วยสิ คิดมา8 นาทีอะ ว่าเรามาคราฟเตียงกันก่อนดีกว่า ผมว่าจะทำอย่างนี้นะโอเค เสียงแรกเราต้องขุดเข้าไปข้างในก่อนนะ โอเคคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะคะเขาที่เราจะปิดคลิป โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับใครอยากดูคลิปอื่นๆก็ตามนี้เลยนะครับผม ไม่รู้ผมใส่ไว้ซองไหนนะ ซองหนวด ร้อยมันครบ20 นาทีเฉยๆ เอ้ย10 นาทีนี่หว่า ผมอาจจะใส่ end screen ช้านิดนึง น่าจะมาแล้วแหละ โอเคมาแล้ว end screen มาแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย